กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมนายหนูน้อยมาขอข่าวชาวเถื่อนนะพี่น้องได้ฟังนะพี่น้องครับนะ สวัสดีคุณหลวงทอง อ๋อสวัสดีผมนายทองวันนี้ก็มาเป็นผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะ ในนาม <laughs> อ่าเป็นผู้ดาวตลกรุ่นใหม่อ่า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  อยากพูดเองอย่าลงจะไม่รู้ไอ้ยัยนี่ เรามาอ่านก้าวจำจำคืออย่าเปรียบนะ จำเพื่อเพื่อเปิดจังวัฒนธรรมมั่งชื่อจันอ่าเป็นเรียกกว้างว่านี่คือนั่งใจลุงนี่ข้าวท่านตองทิ้นนี่ข้าวภูมิป่าข้าวต่างประเทศอ่าเจปโลช่วยเลือก เพื่อแป้กันได้ยังไม่ต้องส่งโอ้มันกิดได้ทุกเลยเบื่อนเออไอ้นู่น อ๋อสวัสดีครับผมนายตัวเองวันนี้มาเร็วครับไล่วันที่ผมไม่ได้มาค่ายกับพ่อ ค่ายพี่น้องครับ ผมอยากคือแก้ว ก็เป็นป่วยก็ต้องเอาให้ว่าวังเนี่ยเมียมันเงียบไปอยู่ภูเก็ตแล้วพี่น้องโอ้ทีนี้ มาจำเก้ากับในเรื่องนู้นอ่ะทีนี้เรื่องนู้นแกบุเก้าเป็นอย่าเอาเรื่องนู้นแรงพี่น้องครับ อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมเล่นกังปัญญาอย่างนี้เร็วนะคนป่ากลางป่าน้อยจ้าแล้วอยู่กวางมังจะมาเรื่องจอง มาเลยผู้เปิดเกลียวอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยเร่งได้ครับแต่ผมแรงถึงก็เงาว่าผมรุนแรงครับในตอนรุนแรงครับ เพราะเสียงผมปันนี้คือว่า นี่ตาลกนั่งการ์ตูนครับพี่น้องครับต้องเข้าใจกันครับฮ่า คือประเพณีวัฒนธรรมของนั่งตะลุง สืบทอดมายาวนานเป็นพันๆปีพี่น้องครับอ่า ที่ทำเก้ากล่าวให้ลงหน่วยลาวเก้าเช้าเตือนพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องอ่าวันนี้ก็มีข่าวดีนะพี่น้องครับ อ่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์สวมรอยเป็นจอยตอยผู้กำกับ หลอกเหยื่อโอนเงินนะครับพี่น้อง มันมีลาวนะเรื่อยๆเจือนี่ปลอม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 ลาว อย่าโจ้ที่ ง่ายเรื่องยาว ทีนี้ท่านผู้ชมครับยอเพิ่งมีข่าวทนายความอาถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ อ้างทำเอกสารเสียหายจะโอนเงินชดใช้ก่อนจะหลอกง่ายกดลิงก์ดูดเงินจนเกลี้ยงบัญชีนะครับ ทีนี้ล่าสุดก็มีข่าวอีกแล้วนะครับ คราวนี้อ่าชามุกเก่าอ่าแต่ก็ยังหลอกได้นะแต่งเป็นตำรวจผู้กำกับและสารวัตรหลอกผู้เสียหายนะครับท่านผู้ชมอ้างว่าเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าสุดท้ายหลอกให้โอนเงินแม้จะไม่มากแต่ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะท่านผู้ชมครับ
อ๋อมันมันมันครับ ทีนี้ครับพี่น้องครับอ่า อ่ากดติดตามชมเดี๋ยวไอ้ล่วงหน่อยลาวสักก่อนเดี๋ยวผมก็เป็นตอนกันครับ สวัสดีครับท่านผมผมนายทองครับ อ่าเรื่องของเรื่องคือมีประชาชนจำนวนมากนะครับ แจ้งข้อมูลไปที่ตำรวจสภาเผอเมืองอ่าชัยนาท บอกว่าผมมีมิจฉาชีพแต่งกายเป็นตำรวจ ติดป้ายชื่อผู้กำกับการสภาเมืองชัยนาท แล้ววิดีโอคอลโอคอนนะ ไปคุยบอกว่ามีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับบัญชียาเสพติด หรือมีญาติถูกดำเนินคดี ยาเสพติด และหลอกให้โอนเงินมีคนหลงเชื่อแต่ส่วนใหญ่ไม่หลงเชื่อโทรศัพท์มาสอบถามจนเพจเฟซบุ๊กสภาเมืองชัยนาท ต้องโพสต์ชี้แจงและเตือนให้ระวัง อย่ายับแรงนะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ห้าว่าลาก็ลาว่าลงตรง เออจริงนะแล้วก็ตอนกับที่ผมอ่านเก้า นี่นี่ยันภาษาไทยลาวว่ากันนี่ลำบากพวกเรามาเป็นกับพี่น้องครับ
ป้องกันมันกันเนี่ยนะ ทีนี้ครับเยอะมาอันเป็นปัจจัยตายมั่งอย่างนะเพื่อเพิ่มความบันเทิงก็พี่น้องครับ ทีนี้เรามีปราบ มีปราบตำรวจอะไรเพียงพี่น้องกับ ตัวปลอม กับตัวจริงมาเทียบมาดูแบบจะจะ ภาพแยกพี่น้องกับหน้าต่างกว้ามือเป็นภาพของผู้กำกับการสภาเมืองชัยนาทนะชัยนาทอ่าตัวจริงอ่ะตัวตั้งใจเมื่อเป็นภาพตัวปลอมพี่น้องกับ แต่งเครื่องแบบกับมีป้ายชื่อนามสกุลนะแต่มีหมวกอ่ากวางไหวข้างกลางห้องทำงานไงมันจริงมากแต่ไม่เหมือนคือผมยาวอะครับ ที่นี่ให้ เรามีอีกภาพหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เป็นใช่ว่าชอบตัวนะเชียงว่านะอ่า ที่ถูกแอบอ้างจริงกันนะอ่าเทียบกับระหว่างตัวจริงกับตัวปลอมแล้ว จังกว่าคือตำรวจจริงอ่าส่วนตั้งใจคือตัวปลอมมาเป็นผู้ชมครับอ่า
แล้วทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ ทีมก้าวไม่รอจ้าพี่น้องครับ เข้าไปรู้พูดคุยกับพันตำรวจเอกสุรัตน์ เป่าทอง ผู้กำกับการสภาเมืองชัยนาท ที่ถูกสวมรอยเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่คน แต่คนตนเองถูกสวมรอยแทนอ้างมีพนักงานสอบสวนของสภาเมืองชัยนาทพี่น้องครับ อีกหลายนาย ถูกแอบอ้างโทรวิดีโอคอนโดฮะไม่ใช่คอนโดครับเป็นคำโทรวิดีโอโอ้ก้อนฮะไอ้โลกชาวบ้าน หลายพื้นที่พี่น้องครับ อ้างว่าเกี่ยวข้องกับบัญชีบามั่งอ่ายาเสพติดมั่งอะไรแบบนั้นนี่หลอกให้โอนเงินไปให้ตำรวจชอบ พี่น้องครับเห็นไหม ซึ่งตอนนี้มี ชาวบ้านถูกหลอกไปเลยหนึ่งคนโอนเงินไปเจ็ดพันบาทกำลังมาตรวจสอบปากคำอยู่พี่น้องครับ ย้ำอ่ากันชัดๆตำรวจไม่มีนโยบายวิดีโอคอลไปแจ้งข้อกล่าวหากับใครหรือคดีใดๆพี่น้องครับ มันเนี่ยเอาแจ้งไปจ่อยอะทีนี้ เดี๋ยวอ้างเจ้าเราบอกว่านะว่าเราทุกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในโรงตรงนาลอกง่ายโอนเงินไปทำไงดีอ่ะ อ่าหลายคนฮะผมต้องไปที่ธนาคารอ่าอ่าหรือว่าไปหาตำรวจนะ เลขาจันต้องอ่าสืบสวนอ่าเวลาเสียเวลาด้วยอ่า ชวนชวนก็ก็หมดนะนะนะหลักฐานต่างๆแนะนำคุยผู้ชมมาตัวเรือจับไปจูนปฏิบัติการแก้ไขอาชญากรรมออนไลน์หรือที่จูน เอ โอ จี ไอ้ตัวนี้อังกฤษแรงไม่ออกไม่ไม่เป็น ก็แรงเออประจาไม่นานนะหน่วยเออมึงอ่านก้าวดังเองมันเละนะ เรานั่นนี่ก็คือมุกใจล็อกของ นั่งใจลุงอันนั้นรถรถนะ อ่า ทีนี้กับพี่น้องกับอ่าอ่าอ่าทีนี้ธนาคารเพื่อระงับบัญชีจากนั้นจะนำข้อมูลส่งให้ตำรวจพี่น้องกับ อ่าตำรวจอ่าจะบันทึกข้อมูลเพื่ออ่าทำการดีพี่น้องเออนะและส่งข้อความหรือ เอ็ม เอส อ่าให้ผู้ร้องทุกข์เพื่อนำ เอส เอ็ม เอส ไปแจ้งความได้อ่าที่ต้องเตรียมไปคือหลักฐานคือธนาคารโอนเงินนะพี่น้องครับอ่าส่วนได้เงินคือหรือไม่อันนั้นก็อยู่กับความมีและชาพี่น้องครับ มาไม่น่าเชื่อเลย บ้านเมืองเรายังมีคนดีคนไม่ดีล่ะโลกอ้างปือเป็นตำรวจ ทำไมที่ปรับบทลงกลงตำรวจลาวที่อยู่ที่องค์ประเทศไทยของเรา มันเลย ไม่น่าทำกันเลยสวยทำแบบนี้ลาว เสื้อไม่ได้เลยจับเขารังมันเลยนี่ ท่านครับ ผมก็จะผมก็ช่วยเชียร์ช่วยส่งเสริมอ่า วิจารณ์กันให้บรรเลงที่ไอ้คนที่ว่า ลอกเปิดเก่งๆนี่มันไงผมว่าเจ้าว่าปล่อยปูละด้วยไปผมไม่ได้ลงตรงนะทีนี้เพราะว่ามีเก้าชั้นในเรื่องนี้มีใช่ละปกกันได้อ่าทีนี้จึงไอ้เรื่องจองอ่าอ่ากับโน่นโน่นเล่งตายมั่งกลางมั่งปอกปึ๊กเล่งก้าวมันกับเปื่อเชื่องเจิมอ่าก้าวใจจังบันจึงต่างๆอ่าเพื่อเป็นจำ
นี่บุตรนะไม่ต้องแรงมากวันนี้เราก็หวังเก้าไม่ลาวพี่น้องกับตกเดียวกับ นี่ก็ให้อ่าน้องเบาแต่โตก่อนกับพี่น้องกับอ่าเพื่อเรื่องจองพี่น้องเปรตไล่ตัวประเทศตัวโลก รับชม นั่งตลกลุกมุกตลกต่างๆของเราต่างๆครับ
วันนี้รับผู้ชายผู้ก้มไปก่อนนะจึงอยากจะย่องตองแล้วย่องตองแกนี่ใจปัญญานะแกมึงครับครับสวัสดีงามๆพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกันนะผมกับม่วนก่อนสวัสดีครับ